ตอนนี้ก็ได้ 30 กิโลแล้วครับ เหลืออีก 12 นิดๆ 12.2 มีเวลา cut off อยู่ 8 โมงครึ่งที่ 35 กิโล ต้องไปให้ถึงจุดนั้นก่อน 8 ครึ่ง 8 ครึ่งก็เท่ากับ 45 นาที 45 นาทีแค่ 5 กิโลทัน cut off นี้สบายๆ ด้านหลังก็มีลูกพี่ผมก็เดินอยู่ข้างหน้า แต่ว่าไม่ห่างเท่าไหร่ลูกพี่ผมวิ่งไม่ไหวแล้ว ส่วนผมไม่เหนื่อยเลย แต่ไม่วิ่งแล้ว เพราะว่าตะคริวมันจับเนาะก็ไปเรื่อยๆ จริงๆ ผมไม่น่าจะทรยศลูกพี่ผมเลย ถ้าตามแกเรื่อยๆ ก็จบสบายๆอยู่แล้ว สุดท้ายก็ต้องมาเดินตามแกอยู่ แถมเจ็บด้วย มั่นใจเกิน เห็นว่าร่างกายมันไม่เหนื่อยไง คิดว่ามันโอเค วิ่งแซงคนอื่นไปแบบเพลินๆเลย แล้วก็นั่งเลย ชักเลย โอเค ต่ออีก 12 โล เจอกันเส้นชัย